นิวซีแลนด์จำกัดการใช้งานแอปพลิเคชันวิดีโอสั้นชื่อดังก็คือ TikTok ในสภาค่ะ หลังจากมีความกังวลเกี่ยวกับความมั่นคงทางไซเบอร์นะคะ ซึ่งก็ทำให้กลายเป็นประเทศล่าสุดที่ห้ามใช้แอปพลิเคชันดังกล่าวบนอุปกรณ์ของรัฐ ตามหลังอีกหลายชาติในยุโรปที่บังคับใช้มาตรการนี้ไปก่อนหน้านี้ค่ะ
Departments, our system works slightly differently to other countries.
รัฐสภานิวซีแลนด์ สั่งห้ามใช้
Departments and agencies follow the advice,
งานแอปพลิเคชัน TikTok บนเครื่องมือสื่อสารของ รัฐที่สามารถ
take advice
เข้าถึงเครือข่าย
from the GCSB in terms of their
ของสภาได้ด้วย
IT and their cybersecurity policies.
ด้วยเหตุผลด้านความปลอดภัยทางไซเบอร์ค่ะ โดยจะเริ่มมีผลบังคับใช้ในช่วงปลายเดือนนี้ หลังผ่านการพิจารณาโดยผู้เชี่ยวชาญและมีการหารือกันทั้งในรัฐบาลและต่างประเทศ มาตรการดังกล่าวไม่ได้มีผลครอบคลุมถึงโทรศัพท์มือถือส่วนตัวของบรรดานักการเมืองนะคะ แต่ว่าเป็นการ เข้าใช้งานแอปพลิเคชันในเครื่องของรัฐสภาที่จะต้องมีการลบแอป TikTok ออกจากเครื่องเสียก่อนจึงสามารถจะใช้งานได้ ความเคลื่อนไหวครั้งนี้ของนิวซีแลนด์มีขึ้นหลังจากที่รัฐสภาอังกฤษเพิ่งจะสั่งห้ามการใช้แอปพลิเคชันดังกล่าวบนโทรศัพท์มือถือที่เป็นของรัฐ ด้วยเหตุผลเดียวกันตามหลังอีกหลายประเทศที่ดำเนินมาตรการไปก่อนหน้านี้ ทั้งสหรัฐ แคนาดา เบลเยียม อินเดีย และสหภาพยุโรป แม้ว่า TikTok จะยืนยันนะคะว่าไม่ได้มีการให้ข้อมูลใดๆแก่ทางการจีน แต่ตามกฎหมายข่าวกรองของจีน บริษัทต่างๆ จะต้องให้การช่วยเหลือรัฐบาลอย่างเต็มที่ หากมีการร้องขอ ซึ่งบริษัทซึ่งเป็นเจ้าของ TikTok ที่ตั้งอยู่ในจีน แล้วก็ทำให้ชาติตะวันตกกังวล ว่าอาจจะมีการแทรกแซงจากรัฐบาลจีน ที่นำไปสู่การล้วงข้อมูลเกิดขึ้นได้ ขณะที่โฆษกกระทรวงการต่างประเทศจีนระบุว่าการสั่งห้ามใช้แอปพลิเคชัน TikTok ของนิวซีแลนด์และอังกฤษ จัดว่าเป็นการใช้แนวคิดความมั่นคงของ ชาติในทาง
Readout from the phone conversation that Foreign Minister Qin Gang has had with his counterpart from Ukraine.
ที่ผิดและทั้ง สองชาติควรยุติการใช้ อำนาจด้านนี้มาก เกินสมควรค่ะ
不应成为个。